สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านผมโค้ชอั้นนะครับผมจากเพจ Eat Sleep and Trade เรามาเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีตามเวลาประเทศไทย เดี๋ยวเราต้องมา up date กราฟของ ADA กันก่อนว่าตอนนี้ คือค่อนข้างผันผวนเยอะนะครับผมก็เลยต้องมองย้อนไปถึง time frame ใหญ่ก่อนเรามาตั้งหลักที่ time frame ใหญ่ก่อนว่าตอนนี้ time frame ใหญ่เขาอยู่ในสถานะขึ้น ขึ้นไหนแล้วแบ่งท่อนกันได้ออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับตอนนี้เราก็ มาดูก่อน ตอนนี้ เราแบ่งได้แบบนี้ นะครับ ตามเส้นปะนี้เราก็จะแบ่งได้เป็น A B แล้วก็ C นะครับพอเราได้เราได้สัดส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาโฟกัสกันที่ขา C นะครับผม จุดเริ่มแล้วก็ได้ได้ตีเส้นไว้แล้วเนาะจุดเริ่มของขา C คือตรงนี้ แล้วเราก็ย่อลงไปใน time frame ที่เล็กลงไปหน่อย พอเราได้ส่วนที่โฟกัสของ time frame ของ time frame day แล้วเนาะว่าตรงนี้มันเป็น ขา C ทั้งขาเลย ทีนี้เรามาดู sub ย่อยกัน sub ย่อยแบ่งได้ยังไง แบ่งออกได้กี่ท่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายาวมานี่ไหม กำลังทำเวฟห้าไหม เราอาจจะแบ่งได้เท่านี้ก่อน สี่กำลังทำห้า พอเราได้ได้สัดส่วน ย่อยลงไปอีกแบ่งท่อนลงมาอีกแล้วแล้วเราได้เท่านี้ เราก็จะมาโฟกัสที่ท่อนของท่อนที่ห้า ท่อนที่ห้าตอนนี้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดู time frame เอช สี่ ท่อนที่ห้าเราก็จะแบ่ง ออกมาได้เป็นแบบนี้ ที่เราเห็นกันตอนนี้ก็คือ ท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่สอง แล้วกำลังทำท่อนที่สาม เนาะ เราก็มาโฟกัสแค่ท่อนที่สามนี้ ท่อนนี้จบไปละ ไม่รู้เป็นหนึ่ง เป็นสองไหมหรือทำ A หรือทำ B เพราะว่าทำไมผมให้ตรงนี้ เพราะมันเหมือนทำจะหลุดฐานตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วกำลังดีดกลับ เราก็จะนับตรงนี้เป็นท่อนที่สามก่อนตามท่อนที่สามไป ท่อนที่สามหรือท่อนหรือทำ C นะครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ มาย่อยท่อนนี้กัน เป็นท่อนที่สาม ผมก็เลยตีเส้น channel ไว้ให้ เนาะ คือ ววิธีการเทรดแผนการเทรดหรือ ทรงในการที่จะเข้าไปทำกำไรเราก็ ผมก็แบ่งท่อนอย่างนี้เลยนี้ท่อนที่สามก็จะทำได้ A B C X ทำ A ไหมหลุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอดีดขึ้นมาเป็น B แล้วก็ทำ C อาจจะจบท่อนที่สาม นะครับหรือ C ด้วย แผนการเทรดก็ buy ข้างล่าง แล้วก็ sell ข้างบน วิ่งตามกรอบ Channel นี้เลยครับ ตามเส้นไป ลงมา มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นแบบนี้ กราฟของ ADA ค่อนข้างที่จะผันผวนไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มี ข่าวหรือไม่มีอะไรที่มารองรับกันผมก็เลยวิเคราะห์ค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าก็ พอที่จะอธิบายได้คร่าวๆว่าทรงของเขาเนี่ย เขาทำอะไร เราก็ค่อยๆแกะแล้วค่อยๆติดตามตามทรงของของกราฟไปเรื่อยๆตอนนี้เขาอยู่ด้านล่างเราก็ buy พอเขาไปไปชนกรอบ channel เราก็ sell นะแผนการเทรด ที่เราจะให้ไว้สำหรับ ADA ในการเข้าไป ทำกำไรเนาะก็เป็นไอเดีย ให้เพื่อนๆลองไปตัดสินใจดูแล้วก็การจากก่อนที่เราจะจากกันไปก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นแล้วก็เพจ Eat Sleep and Trade ด้วยนะครับ อขอให้เพื่อนโชคดีพอร์ตฟ้าสดใส สวัสดีครับ